ขึ้นมาเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยโดน
โดน
แน่นอนยิงโอ้ย
โดนโอ้ ยยิงว้ายเกือบเลย
มึงยิงทำไมข้ามคาน
โอ้ย เกือบเลย
เถียงเขา
จุดโทษเปล่าจุดโทษเปล่า
บอกว่า ไม่ เตะมุม
จุดโทษจุดโทษว้า
เฮ้ ย เฮ้ ย
จุดโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ ยเอ้
เฮ้ยจุดโทษ
ยจุดโทษเลย
เข้ามาแล้วค่ะ
อ้าวว้าว สเปอร์หนึ่ง
โอ้โห
สวัสดีครั
วันนี้คร บ
บวันนี้อยู่กับผม MY PELAY แล้วก็
และก็นาทิตา
ครับผมวันนี้เราจะมาเชียร์ฟุตบอลทุกคน
ใช่ทีม
ท็อตแนมทุกคน
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าจะ
แล้วก็
ครับผม
หมาป่าเอ้ย
มาป่า
หมาป่าวูฟใช่ไหม
วูฟใช่
เราเรียกว่าหมาบ้านดีกว่าเอ็ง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 
มาบ้าน แองแองแอง ไก่จะ ซน
ไก่ฟ้าไก่ไม่ไก่ฟ้าสุพรรณจะจิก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 หมาป่าให้ตาย
ไก่ฟ้า จิกจิกจิกหมาบ้านให้ตายทุกคน
ใช่ อันนี้คือทีมของหลานรักนะคะหลานรักเชียร์ท็อตแนมจริงๆนะที่ตาเชียร์
ครับผม ท็อตแนมท็อตแนม
ลิเวอร์พูลหงส์ค่ะหงส์แด
ลิเวอร์พูลแต่ผมเชียร์ท็อตแนมนะครับ
ง แต่วันนี้เราจะช่วยหลานเราให้กำลังใจเพื่อ
ครับผม ครับผม
จะเขี่ยหมาป่าออกจาก เตะหมาป่าออกจาก ทีม
ทีมทุกคน
ใช่ เตรียม
ถูกต้องแล้วก็ผลไม้ของเรา
วันนี้เรามีผลไม้
ก็มี ลำไย
ฝักบัวไม่ใช่ลำยองไม่ใช่ลำยองนะคะลำย่อยบักสีดา
ฝักบัว แล้วก็ หมักสีดาหมักสีดาใหญ่ทุกคน
อันนี้คืออะไรไปเลยบักท่านบักท่าน
หมักทันอันนี้หมักทันลูกหยา
หน้าที่ตาซื้อบักท่านบักท่านมาบักท่านคืออย่างวะภาษาอังกฤษ
หวานนะ หมักทันไอ้หนูเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันบักท่านคืออย่างวะ จู จูจูจูบุรีอย่างนั้นอะอยู่แมคโคร
จูบุรี
จูบุรีแมนแมน แล้วก็ กระทิงแดงผสมโซดาเพื่อจะให้ตาเราเปิดแล้วอยู่มีโค้ก
ผมเป็นเด็กผมกินโค้กนะครับ
เตรียมโอ้โหลีโอสนับสนุนเลย
มากันแล้ว
ครับ เอาละครับ
เอาละครับโอ้โห
โอ้โหเบอร์นี้ก็ไม่แบดนะ
เอาแล้ว วู้
มาเร็วมา อย่าว่านะที่ตานะครับผู้หญิงทุกคนคิดคนไหนหล่อ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กับตูดนะครับ
ถูกต้องโอ้ซองฮึงมินโอ้โหโดนสกัด
ตูดเท่มากโอ้ พี่ซอง ว้าโอป้า
ซองฮึงมินโดนสกัด
โอป้าโอป้า เฮ้ยยู
ฮะ
หลานรักอยู่มองจริงมึงก็หล่อเหมือนลีมิงโฮนะ
โอป้าป้า
ไม่ใช่ซองนะอาจจะเป็นแซงเฮียเขียว
ไหว
แซงเขียว
ยอง
ไม่อันนั้นผู้หญิงเด้อซองหีเคียวอ่ะผู้หญิง <laughs> เอาเป็นปาร์คฮียองเนาะ
ปักฮียองโอเค
ปาร์คฮียองค่ะไม่ใช่ซองแต่ปาร์คฮียองซองหีเคียวไม่ใช่นาที่ตานะแต่
ท็อตแนมได้บอลแล้ว
เอาแล้วครับ
ไปเปิดไปหาบอยแบะบอยแบะส่งไปซองฮึงมินซองฮึงมินลากเข้าไปโอ้โห
นำอยู่แล้ว ยัง
โดนสกัดขา
โอ้โห บูก็ไม่ธรรมดานะ
ล้มลงไป
วันเนี้ยหมาบ้านก็ไม่ธรรมดานะคะหมาบ้าน
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วนะครับ
หมาจรจัดก็ไม่ธรรมเอ้ยหมาจรจัดดีกว่าเนาะหมาบ้านมันเท่เกิน
มาบ้าน
หมาจรจัด
มาจอนจัดเอาแล้วนะครับ
หมาจรจัดก็ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆ
เพราะไม่ใช่ทีมเราค่ะเราไม่ได้บอกหมาป่า อันนี้หมาจรจัด แล้วก็
เอาแล้วเลยเลย
ป๋าเคยตัวครับ
no no
เดี๋ยว
เฮ้ยเกือบเลยยานะเว้ยยานะเว้ย
อ้าว แฟนพี่มาหยาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แฟนพี่มายาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดน
โอ้โห
10 นาทีแรกครองบอลได้ดีมากอดามา เนาะ
ใช่
ครองบอลได้ดีนะเนี่ย หมาจรจัดเนี่ยเก่งนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไก่เราจะบิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไกลเราโอ้โหมาแล้วสวนมาแล้วขึ้นมา 3 คนโอ้
ไก่บิน เร็ว เร็ว
ไป
โอ้โห
ซองฮึงมินโอ้โหซองฮึงมินโดนสกัด
เกือบ
โดนสกัด
ทุ่มทุ่มลูกทุ่มได้ลูกทุ่ม
เป็นไงโอ้โห
ใช่ไหม
ได้ลูกทุ่มใช่
ลูกทุ่ม โอ้ย
โอ้คัดมูล่าโอ้โหคัดมูล่า
ใคร อามีตาพุทธ เอ้ยทำไมหลวงจีนอ่ะเหมือนหลวงจีนดำอ่ะหลวงจีนทิเบตอ่ะ
ครับ มีแต่เพิด
อินเดียอามีตาพุทธหลวงจีนไอ้
ได้ทุ่มได้ทุ่ม
หลวงจีนทิเบตไม่ไหวไม่ไหวหัวล้านอย่างเงี้ยไม่เอามาเป็นสามี
มาแล้วมาแล้วคาดมูล่ามงเข้าไป
<laughs> เร็ว โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงใส่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เรียบร้อยโอ้ย
ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่ได้เว้ยโอ้โหโดนจับฟาวอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยออฟไซด์ออฟไซด์
ออฟไซด์
เตะมุมเตะมุมเตะมุม
เตะมุม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไปเถียงเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุดโทษเปล่าจุดโทษเปล่า
บอกว่า ไม่ไม่ไม่เตะมุม
จุดโทษจุดโทษ
เฮ้ ยเฮ้ย
จุดโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ ยเฮ้
เฮ้ยจุดโทษ
ย จุดโทษเลยเห็นเปล่าจุดโทษบอกแล้วนี่ไงนี่ไงคุบอ่ะคุบขาเห็นไหมคุบขาเห็นไหม
จุดโทษ เฮ้ยที่จริงเราน่าจะไลฟ์สดนะวันไหนอะ
คุบขาให้
เฮ้ยทำไมเราไม่ไลฟ์สดวะวันไหน เอาแล้วครับโอ้เป็นไงครับ
คุบขาเลยใช่
hello
โอ้โห
hello
คุบขาเลย
โดนมึงโดน hello
ใช่
forward ไปเถียงทำไมกรรมการ
โดนแล้ว ใช่
โอ้ยหล่อนะเนี่ย
อุ้ย
หล่อนะเนี่ย
เอาแล้วพี่ซอง
สองยิงเบ้าไม่ใช่วายมันซื้ออหย่างก่อนเนี่ย
เอิงเมน โอ้ไม่ใช่ โออาลี
บักอาลีที่ว่าทีมชาติอังกฤษเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยอาลีเอ้ยอ๋อที่มันจีบกับลูกสาวนั่นเหรอ
ลูกสาวเป๊ปอ่ะ
วายเปเปอร์มันจีบกับลูกสาวเปเปอร์แมนซิตี้เหรอ
ใช่
เอ้ย
เอาเลย
โอ้โห
พิสูจน์
จีบกับลูกเป๊ปเหรอคะบาซ่าบาซ่าจีบกับบาซ่า
ครับ ปั๊บ
เข้ามาแล้วค่ะ
ว้าว สเปอร์เดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  โอ้มันจีบกับลูกเป๊ป
ใช่
ลูกเป๊ปเป็นคนสเปนมันบอกบาซ่าบอกหัวโหล่น
ใช่ สเปน
แต่พี่ตานะพี่ตาชอบเป๊ปอะ
นี่ถูกต้องแล้ว
แอะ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 
อาลีตัมบา
แต่นะพี่ตาชอบพ่อนะ
โอเค
อ่ะ
up to you
โอเค โอ้ยมันหล่อตั้งแต่บาร์เซโลนามันเป็นโค้ชอะ
นี่ไงนี่ไงโอ
ตั้งแต่เป็นเอ้ย้
ไปคุบขามันขอยิงเองเลย
คุบขาหรือจับหำวะน่ะ
โอ้ยสงสัยน่าจะโดนจับหำแน่นอนนะ
เหมือน จับหำว่ะ โอ้โห
พี่ซองเฮงมิน
สงสารแฟนพี่เล็กจังเลยอะ ลำยอง
แฟนลำยอง
แฟนลำยอ
แฟนลำยองยิงเข้าแล้วนะครับ
ง เอาแล้วแฟนเจเบียร์คนไหนวะ
เอาเจเบียร์โอ้ยบาบิลอนไงเบอร์3ไง
เดี๋ยวเจ๊มอง โอ๊ย no
อ๋อ
คือใครหล่อน้าขอนะน้าขอ
ก็เบอร์ 3ไงบาบิลอนอะบาบิลอนอะ
โอเค ความหล่อท็อตแนมไม่ได้เท่ากับวูน้าขอวูโอเค
โอเคโอเค
โอเค น้าขอความหล่อโอเคกูด
ครับ ครับ
โอ้โห
อ้าวเอามาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โหอะไรคุยโอ้ยหิวน้ำเลย แห้งแห้ง
เดี๋ยวนะ อุ้ย
เด็กซองอุ้ยทำไมปีนี้ซองขี้เหร่จัง
โอ
โอ้ป้า โอป้าขี้เหร่อ่ะเห็นแล้วโอป้าขี้เหร่พี่ซอง ฮ่าพี่ซองขี้เหร่ปีเนี้ย ถึงจะเชียร์แต่ก็ขี้เหร่นะปีเนี้ยแก่แก่แก่เยอะ
ว้าว สเปอร์เดินหน้าต่อ
เอาแล้วครับ ลูกควาย
ลูกค่อย นิดเดียว
ก็ต้องระวังนะจ๊ะ
นิดเดียวโอ้มาอีกแล้ว นี่ไงนี่ไงโอ้ยย้อนหลังไปนิดเดียว
โอ้โห ก็ใช่ไงรีบ
นิดเดียวอ่ะย้อนหลังไปนิดเดียวอ่ะ
รู้
เบิกกอยให้ดีมาก
โอ้โหเจ็บ
พี่ซอง พลาดไปนิดเดียว
ใช่
ย้อนหลัง
แต่เขาก็เจ็บเด้อโดนใบเหลือง ก็เป็นธรรมดานะคะ ที่ฟุตบอลอาจจะแกล้งมั่งไม่แกล้งเรื่องของเขา
ใช่ เขาเรียกว่าตัดเกม ถ้าไม่ตัดก็โดนยิง
รู้ อะไรว่าตั้งหลายคนไม่อยากยิงไง
เอาแล้วพี่ซองขึ้นไปแล้ว
เร็ว
มาแล้ว โอ้โห ได้ไหมซอง
เดี๋ยวเล่นช้าๆ ใจเย็น เกินเฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อยโอ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ทุ่มหรืออะไร
นิดเดียวอ่ะ ได้ทุ่มได้ทุ่มไหม
ทุ่มทุ่มทุ่ม
ได้ทุ่ม
ไม่น่าจะเป็นแบบเตะมุมทุ่มทุ่มเพราะว่า
ใช่ ใช่โอ้โหยิงไปแล้วโดนปัด
ออกข้างออกข้างทุ่มทุ่มทุ่ม
เนี่ย เดี๋ยวดู
ใช่ใช่
โอ้โห
ไม่มันอุบิเหตุใช่ตรงนี้
ปัด ได้ไหม
ดูดิ
โอ้โห
โอ้ย
ปัดไหม
ปาดปาด
ไม่ปัดไม่ปัด
ไม่ไอ้นี่เตะไง อันนี้เตะออกไง เดี๋ยวเบิ้ง
อ้าวตอนแนมได้ไหมได้
อ่ะ
โอ้โห
หมดแล้วโอ้
จบครึ่งหลังไปก่อนทุกคน
ยครึ่งหลังนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวมาดู จบครึ่งแรกไปก่อนเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังนะครับ
ว่าจะ ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอานะครับมาดูครึ่งหลังกันต่อ
เอาแล้วครับครึ่งหลัง เดี๋ยวนะจะทำชาบูรอแป๊บนึง
โอ้โห มาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับ มันต้องสู้สุดใจ
เอาแล้ว
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
จะสู้กับพี่
โด
โอ้โห
นไก่ฟ้าสกัด
แม่
แน่
สกัดออกไปเลิก
ไก่ หยับ ใช่
สเปอร์ตั้งรับแล้วตั้งรับดีแล้ว
ใช่
แน่นหนาแล้วสเปอร์ ลงมาตามช่วยกันหมดเลย
ค่าตัวเยอะนะนักฟุตบอลสเปอร์ปีนี้ค่าตัวเยอะมาก
ใช่ ใช่ เนี่ย
คุณแม่อ่านนะ
ย้อยออกไปโยลิสรับได้เห็นไหม
ค่าตัว เอาแล้วโอ้โห
โอ้โหโยลิสกับตันทีม
โ
ไปขึ้นหน้าไปเลยโดง
กคิปเปอร์ได้
สองหึงมินวายพี่เซอร์มาแล้วเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ซอง
เฮ้ย
ซองโยนให้เพื่อน
โอ้ยิงยิง ยิงว้า
เอ้ ยโยนเอ้
ววาย
ยเข้าแล้ว
เข้าเลย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวโอ้โห
ยิง
สองแล้ว
ยิงวาย
โอ้โหสาม
เข้าเลย
โอ้กูอยากบ้า
เข้ายัง เมื่อกี้เข้ายัง
กูอยากบ้า
เข้ายัง
กูอยากบ้าสามคนยิง
ไม่เข้า
อะไรอะ
อะไรวะ
โอ้โห
ดูภาพซา
สามคนยิงู
ด ภาพซาก่อน
ซองก่อนเลยซองคนแรก
โอ้โหสามคนยิงไม่เข้า ยิงทีแรกปัดได้พี่ซองซ้ำปั๊บโอ้โห
โอ้โห นี่ไง
ยิงอีกรอบนี้พี่ซองโอ้โห
นี่ ไง
พี่ซอง
ก็บอกแล้วว่ากองหลังเขารับอย่างเดียว โอ้โหเมื่อกี้เข้าแล้วนะ
ไม่โดนแขนเลย
2-0 แล้วนะ
อันนั้น 2-0 แล้วโอ้โหเซฟแบบ
จริงใช่ใช่ใช่ แม่ง 2-0เลย
สุดกำลังเลย
จริงจริงโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ
บูมนี่แบบ
นี่ได้ลูกทุ่มหยุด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 เราได้ลูกทุ่มหยุด
ได้ลูกทุ่ม
ยังไงเราก็เจ๋ง
โอ้โห
เจ๋ง
มาอีกแล้ว ได้บอลลูก โอ้โห
โอ้ยมันตั้งรับดีนะเพราะว่ามันกลัวถ้าลูกนี้เข้ามันจบเลย
ใช่ จบเลยเมื่อกี้อ่ะ
จบเพ
มาอีกนิดเดียวเนาะ
ก็ใช่ไงสามโอ้ นู่นนู่นนู่น
3 ครั้ง โอ้ อันนี้ลงมาแล้วนี่ก็เก่งเบอร์ 18
ใครใคร แอะแอะทำไมเคนไม่ลงเคนรอ10 นาที
ไม่เขากองกลางลงก่อน
15 นาทีสุดท้ายจบ
อันนี้กองกลางเคนกองหน้าไงกองหน้าเขาต้องรอสักพักก่อนเพราะว่าเรายังไม่เสียเปรียบตอนเนี้ย
อืม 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 อืมอืม
ใช่
กองหน้าเราดีใช่
แฮร์รี่เคนก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ไง
ใช่ใช่
เขาต้อง มาเอาครึ่งหลังดีกว่าเพราะว่ามันแรงน้อยอยู่
อืม
อย่างน้อยก็วิ่งสัก อันนี้นาที
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมาร์ติโน
โอ้ยตัดฟาวนี่หว่า ฝั่งของสเปอร์ได้
เอาแล้วครั บ มึงทำเขาฟาวแล้วครับ
นี่อันนี้หน้าใหม่นะเนี่ยมาจาก เยอรมันนะเนี่ย
ซื้อมาเหรอ
ใช่ชื่อมา
โอเค
ออกแล้วนี่ออกแล้วคามูล่าไม่ไหวแล้วอามินตาพุทธไม่ไหวแล้ว
ชื่ออะไร อ้าว อามีตาพุธอามีตาพุธกลับบ้านกลับไป
เพราะมันไม่ค่อยวิ่งแล้วพอ
หลวงจีนกลับไปกินชา
ดูก็รู้
กลับไปกินน้ำปานะหลวงจีน
มาแล้วอันนี้
แต่หลวงจีนเลือดอ่ะ
ก็เก่ง
ตบให้หลวงจีนเก่ง
อันนี้เก่ง
นิดนึง หลวงจีนนิดนึงโอ้โอ้เคนเคน
แฮร์รี่เคนหรือเปล่า
เคนเค
พี่เคนหรือเปล่าเขาไม่ให้เห็นหน้า
น เคนเคนเคนไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้ย เขาไม่เห็นหน้าเคนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว อย่านะวูฟเนี่ย เมื่อกี้โอ้โห
นะขอไปห้องน้ำก่อนนะ อุ๊บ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 
สเปอร์ยิงแบบสุดชีวิตเลย
เดี๋ยวถ้ามาก็ต้องสู้นะ
ครับ
ได้ไหม
ได้
โอเค
เก่งโอ้ยโอ้
เร็ว
โหลุดเดียวลุดเดียวเข้าไปลุดเดียว
ยิง
ยิงเรียบร้อยโอ้ยว้ายไม่รอดไม่รอดขา
ยิ งโอ้โห เอ้ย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 
โอ้ยไม่เข้าวะ
ออก เอ้ ยเคน
โอ
โอ้โห้
ย
เอ้ยเอ้ยเคน
ยิงรอดขาแล้วไม่รอดวะ
เฮ้ยเคนเป็นดาวเด่น
นิดเดียวดูนะดูนะ
เคนเป็นดาวเด่นเลย
ใช่จะรอดขาอยู่แล้วแฮร์รี่เคนจะลงอุ้ยไม่ล้ำด้วย
ไม่ทันไม่ทัน
จะรอดขาอยู่แล้วโอ้ย
โอ้โห ไม่ทันไม่ทันเคนดาวเด่นนะคะ
จะรอดขาอยู่แล้วโอ้โหแม่กวายอ่ะดูแข็งแรงมากดูกล้ามโอ้โหกล้ามขา
อ่า เออใช่ ดู23กล้ามขานะคะควาย
โอ้ยทำไมแม่กอยไม่ยิงเอง
อ้าฮะเคน โอ้โหเคนเบอร์10มึง ให้เคนเขาแบบเอะอ่ะ
เรียบร้อยโอ้ย
ยัง
ได้ปะ เกือบเลย
โอ้โห
ออกไปแล้วแรงเกิน
นี่ไงกองหน้าเขาไม่ได้ดีนะแต่กองหลังเขาเจ๋งมากวันเนี้ย
ใช่
เนาะ
ใช่
หมาบ้าเนี่ยหมาจรจัดเนี่ยคือกองหลังเก่งมากวันเนี้ยแต่กอง
มาบ้าง โอ้เขาจะเปลี่ยน2คนเลย
วาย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 เบอร์ 3หล่อนะยู
วาย โมรินโญ่ลงทุนซื้อขาอะไรที่แพงที่สุดอ่ะ
ปล่อยมัน
ที่
ให้มันเยอะ
ชนะแมนซิตี้อ่ะ 2-0 อ่ะ ว้า
เอ๊
ท็อตแนมชนะ
อู้หู เอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์ให้เรามาจัดการกับฟุตบอลไม่ใช่แค่สองทีม
ครับผม
บ๊ายบาย
วันนี้สเปอร์ได้ 1-0 แซมแซมแซม
ใช่แชมป์แชมป์แชมป์ ถ้าชอบเรากดไลค์กดแชร์เพราะว่าไม่ใช่เราเชียร์แต่ลิเวอร์พูลกับท็อตแนมเราจะ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผม เราจะ
ถ้า
เชียร์ทุกทีม
เพื่อนๆชอบเราจะมาพูดให้ฟัง
ครับผม
เมาส์แตกสลบแดก
ใครชอบทีมไหนก็อย่าลืม
บอกมา
บอกมาเดี๋ยวผมจะเชียร์ให้ดูนะครับบ๊ายบาย